เมย์กำลังดูซีรีส์เพลินๆอยู่ในห้องพักของเธอ เสียงกอกกอกกอกดังขึ้นจากประตู เธอขมวดคิ้วเพราะไม่ได้รอใคร
ใครคะ
เธอถาม เสียงเงียบ ไม่มีใครตอบ เธอค่อยๆลุกขึ้น เดินไปที่ประตู มองไปที่ช่องมองตาแมว แต่เธอเห็นเพียงทางเดินว่างเปล่า คิดว่าอาจเป็นเด็กแกล้ง เธอกลับมานั่งบนโซฟา แต่ไม่ทันไร เสียงเคาะก็ดังขึ้นอีก คราวนี้ดังถี่กว่าเดิม ก๊อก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 หัวใจของเมย์เริ่มเต้นแรง เธอรวบรวมความกล้า เปิดประตูออกไป แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เมื่อปิดประตูกลับมา เธอหันหลังไป เห็นผู้หญิงในชุดขาวซีด ยืนอยู่กลางห้อง ใบหน้าเลือนราง และเสียงแหบพร่าดังขึ้นว่า
ข้างนอกมันหนาว ฉันขออยู่ด้วย